สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูยี่ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ นักเรียนคะในเรื่องของข้อสอบนะคะ ก็จะเป็นข้อสอบชุดที่ 5 ใช่ไหมคะ มันจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเพศ แล้วก็สุขอนามัยนะคะครูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ข้อสอบมันไม่ตรงกับสัปดาห์ที่เราเรียนนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเพศแล้วก็สุขอนามัยเนี่ยครูสอนนักเรียนไปแล้วในสัปดาห์ที่ 3 กับ 4 นะคะ นักเรียนก็น่าจะทำได้อยู่แล้วเนาะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ ส่วนในเรื่องของการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติเนี่ยเราจะเรียนไปก่อนนะคะ ยังไม่ได้ทำข้อสอบในสัปดาห์นี้นะคะครูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่อาจมีการสลับข้อสอบนิดนึงนะคะ การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ นักเรียน ความหมายของสุขบัญญัติแห่งชาติ นักเรียนทราบไหมเอ่ยว่าหมายถึงอะไร สุขบัญญัติแห่งชาตินี้นะคะ หมายถึงข้อกำหนดพื้นฐานของเด็กและเยาวชนนะคะ ตลอดจนถึงประชาชนคนทั่วไปเนี่ยที่จะต้องปฏิบัติตามเป็นประจำนะคะ สม่ำเสมอจนเป็นนิสัยของเรานะคะ ส่งผลให้มีสุขภาพดีทั้งทางด้านร่างกายจิตใจแล้วก็สังคมนั่นเองนะคะ การปฏิบัติตนตาม หลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ เป็นพื้นฐานในการสร้างแล้วก็เสริมการปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องนะคะ เพื่อให้สุขภาพกายจิตใจแข็งแรงนะคะ มีสมรรถภาพ ในการเรียน มีภูมิต้านทานโรคไม่เจ็บป่วยได้ง่าย และปฏิบัติตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ การมีความสุขที่ดีได้นั้นจึงต้องใส่ใจแล้วก็ปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ นักเรียนรู้ไหมว่า บัญญัติ 10 ประการเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเรามารู้ใน EP นี้เลยนะคะ เริ่มจากข้อที่1นะคะ ก็คือดูแลร่างกายนะคะ ของใช้ให้สะอาด รัก2นะคะ ก็คือรักษาฟันแข็งแรงแล้วก็แปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้องนะคะ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารแล้วก็การ และหลังการขับถ่ายนั่นเองนะคะ 4 นะคะ กินอาหารสุกสะอาดปราศจากอันตราย แล้วก็การหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีที่ฉูดฉาดเกินไปนะคะ 5 งดสูบบุหรี่สุราสารเสพติดการพนันและการสัมสอนทางเพศนะคะ 6 ความสัมพันธ์ในครอบครัว 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาทนะคะ 8 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส อยู่เสมอ 10 มีจิตสำนึกต่อส่วนรวมร่วมกันสร้างสรรค์สังคมนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ หลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะเราจะมาเรียนรู้ข้อที่1ในเรื่องของการดูแลร่างกายและของใช้ให้สะอาดนะคะหนึ่งเลยก็คืออาบน้ำชำระร่างกายด้วยสบู่น้ำสะอาดรวมทั้งบริเวณอวัยวะเพศเช็ดตัวให้แห้งอย่างน้อยวันละ1ครั้งนะคะถ้าจะให้ดีก็คืออาบน้ำ2ครั้งจะดีมากเลยนะคะเช้า เย็นนะคะ2นะคะต้องตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นและดูแลรักษานิ้วมือนิ้วเท้าให้สะอาดอยู่เสมอ3นะคะก็คือสระผมด้วยยาสระผมล้างผมด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ4นะคะ ขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลานะคะหลังขับถ่ายควรที่จะทำความสะอาด โถส้วมแล้วก็ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ5นะคะก็คือสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้นไม่สวมเสื้อผ้าซ้ำแล้วก็ดูแลของใช้ส่วนตัวให้สะอาดด้วยนะคะ เราต่อไปเรามาดูสุขบัญญัติข้อที่2นะคะก็คือการรักษารากฟันให้แข็งแรงแล้วก็แปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้องนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะอย่างน้อยวันละ2ครั้งและเลือกใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะคะเพราะว่าฟลูออไรด์เนี่ยจะช่วยในการป้องกันฟันผุของเรานั่นเองนะคะ2นะคะก็คือไม่ให้รับประทานนะคะพวกขนมที่มีรสหวานจัดหรือว่าเหนียวติดฟันพวกอย่างเช่นพวกทอฟฟี่ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะทำให้เราฟันผุนะแล้วก็ไม่ใช้ฟันกัดหรือว่าฉีกของที่มันเป็นของแข็งหรือของเหนียวเกินไปเพราะมันจะทำให้ฟันเราเนี่ยอาจจะหลุดได้นะคะหรืออาจจะแตกหักได้นั่นเอง3นะคะเราจะต้องตรวจ สุขภาพปากและฟันเป็นประจำอย่างน้อยปีละ ครูว่าเปลี่ยนดีกว่าไม่เอาปีละ2ครั้งไม่เอาปีละ1ครั้งเป็นปีละ2ครั้งนะคะอย่างน้อยก็คือปีละ2ครั้ง6เดือนตรวจ1ครั้งครูว่าน่าจะดีกว่า สุขบัญญัติแห่งชาติ ข้อที่3นะคะล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารแล้วก็หลังการขับถ่ายนะคะล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดทุกครั้งก่อนกินอาหารแล้วก็หลังขับถ่ายหรือหยิบจับสิ่งของเครื่องใช้ที่มีฝุ่นละอองสกปรกนะคะรวมทั้งสารเคมีที่เป็นอันตรายด้วย นี่นะคะขั้นตอนล้างมือนะคะก็คือ 1 ฝ่ามือถูกันนะคะ 2 ฝ่ามือถูหลังมือแล้วก็ซอกนิ้ว 3 ฝ่ามือถูฝ่ามือแล้วก็นิ้วนะคะตรงซอกนิ้วเนาะ 4นะคะก็คือ หลังนิ้วมือถูฝ่ามือนะคะ 5 ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบ ด้วยฝ่ามือ 6 ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ 7 ถูรอบข้อมือนะคะ ตามภาพนี้เลยเนาะ ถ้าใครปฏิบัติด้วยวิธีแบบนี้นะคะ ก็จะ ปราศจากเชื้อโรคที่มาเกาะมือเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็เราก็เรียนรู้ไปประมาณ 4 ข้อพอนะคะ เดี๋ยวจะจำไม่ได้ก่อนเนาะเอาคร่าวๆสัก 4 ข้อ เดี๋ยววันหลังเรามาต่ออีกนะคะ ในส่วนที่เหลือเนาะ วันนี้นะคะครูก็ก่อนจะจากกันครูก็มีเพลงนะคะ เกี่ยวกับสุขบัญญัติมาให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนจะได้ท่องจำได้ง่าย แล้วก็นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันเราได้นั่นเองนะคะ พร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ
สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 ประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟนอย่าประมาทมันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใสน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 ประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟนอย่าประมาทมันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใสน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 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 ประการ